ลำดับต่อไปเป็นพิธีถวายพัตตาหารเป็นสังฆทานสำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายพัตตาหารเป็นสังฆทานคือกัลยาณมิตรวิรพงศ์สวนสินพงศ์และกัลยาณมิตรมนัตจิตวัฒนากรเรียนท่านสาธุชนทั้งหลายพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สับปูรษย่อมให้ทานเช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามการสมควรอยู่เป็นนิตแด่แผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นบุญยเขตอันเยี่ยมสำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่าให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหกดังต่อไปนี้คือ ให้อายุให้วันนะให้สุขะให้พละและให้ปฏิพานผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วยท่านสาธุชนทั้งหลายบุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลายดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจ กล่าวคำถวายพัะตาหารเป็นสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับหันธรรมยังพุทธสาภาขวะโตปุพพภาคณมการังกะโรมาเซนาโมตสาภาขวะโต อะราหะโตสัมมาสัมพุทธัานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัานะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมยังพันเตอิมานิมยังพันเตพัตตานิพัตตานิสป,ปริวารานิสป,ปริวารานิพิกุสังคาาัสสะพิกุสังคาาัสสะโอโนชยามะโอโนชยามะ สาธุโนพันเตสาธุโนพันเตภิกขุสังโคพิกุสังโคอิมานิอิมานิพัตตานิพัตตานิสปริวารานิสปริวารานิปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีครัตตังทีคารัตตังหิตายะหิตายะ สุขายะสุขายะนิพพานายะจะนิพพานายะจะข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายพัตาาหรัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับจงรับ พัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลละนานเทินตลอดกาลละนานเทิน สาธุาตั้งใจกรวดน้ำอุทิศนกุศลและรับผ่อนพระกันนะให้วางใจเบาๆเ,เข้าไปที่กลางดวงบุญที่เป็นดวงสว่างติดหน้านที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดวางใจเบาๆเ,เข้าไปในกลางดวงบุญนั้นจนกระทั่งดวงบุญขยายร้อมนักตรกล,ลึกถึงผู้ที่เลยจะตั้งใจ อุทิศกุศลให้แบ่งบุญให้ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตามอันได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลายมีคุณแม่คุณพ่อปูย่ย่าตาทวดบรรพบุรุษครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิตสหายสัมพันธชนบุคคลนั้นเป็นที่รักของเราทั้งหลายรวมทั้งเทวดาที่รักษาอายุของเราเทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนา เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลายอีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมาเราก็ขอโหอสิกรรมซึ่งกันและก,กันและขอแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้นแล้วเราตั้งใจร,รับพรพระกันนะยะทาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะมเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกะปะติอิจิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตูสพเพบุเรนตุสังกปาจันทั่วปนรโสยถา,ามานิชโชติรโสยธามสะพีติโย วิวาชนตุสัพพโรโควินาสตุมาเตยภวรันตรายโยสุทีธคายุโกภวาสสาธิโยวิวาชนตุสัพพะ สัตุมันเตยภวรวันตรายโยสุขีธีอายุโกภวสัพพิติโยวิวัชฌันตุสัพพโรโกวินานสัตุมันเตยภวรวันตรายโยสุขี ที่ขายุโกภวาภิวาทนาสิเรสนิจังบุญทาปัจจายโนะจารวธรรมวันทันติอายุวันโนสุขัง สัพุทธานุภาเวนะสัมปรรมานุภาเ นาสัมปสังขานุภาเวนปุวัตารัตนังธรรมรัตนังสังขรัตนังเตนังรัตนังนางอนุภาเวนจตุราสิติสหัสตามังคันธานุภาเวนปิต กกาตยานุภาเวนะจินาสาวกานุภาเวนะสาวเพเตอะโรคาสาพเพเตอพภยาสาพเพเตออันตรายาสาเพเตออุปาทวาสัาเพเตตุนิมิต สาเพียเตอาวะมังคะลาวินาสันตุอายุวันทกุอธนาวันทากริวันทโกยะสวาทากุพะละวันทโกวอหวนะวันทโกุสุขวันทโกุอ ตุสาอะตาตัวคารวันคาพยาเวราโสกาสสตุจุปัตะวะเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตยจัสาชยเสินทิธนังลาพังโสนทิภาขยัางสุขังพลังสิริ อายุจจวันโลจะพัวคางบุญเทียจะยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวศิษ์เทียพวันตุเตียภวันตุสามพมางคลางรางขันตุสามพเทวตาสามพมพุทธานุภาเวนัสธา โสทิภวันตุเตภวันตุสามพมังคลังรากขันตุสัพเทวตาสัพัทธรมานุภาเวนะสัตาโสทิภวันตุเตภวันตุสามพมังคลังราคขัน สัพพะเทวะตตาสัพสังทานุภะเวนะสัทโททีภะวันตุเตสาธุตั้งใจบูชาพระกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภคะวาอารหาหังสัมมาสัมพุทโธภคะวาพุทธังพระเขวาวันตังอะภิวาเทมีพุทธังพระคะวันตังอะภิวาเทมีพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากาโตพคะวตาธรมโมสวากาโตพระขวตาธรรมโ,าาโมธรรมนัมมัมสหามิธรรมนัมมัมสหามิธรรม,ม,มโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภาควะโตสหาวกสังโฆสุปฏิปันโนภาควะโตสาวกสังโฆสังฆัง,งนะมามิสังฆังนะมามิสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสง์และคณะสง์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบกราบกราบขอยลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่คุณแยา่จารย์และยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวารทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลกจงมีแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในร่มเงาบาวรพระพุทธศาสนาให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการทุกโศกโรคภัยปัญหาประสรคใดๆที่มีอยู่ให้มาลายหายสูญเป็นอัศจรรย์ ให้มียุขายยินยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนานๆปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายพร้อมทั้งมีสมบัติมากมายสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติและได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกคนเทินสาธุ